อย่างที่เราทราบกันแล้วนะคะว่ากกต.ได้กำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปแล้วเป็นวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 วันอาทิตย์นะคะ แต่ก็มีคำถามตามมาว่าแล้วถ้าเราไม่ว่างล่ะจะทำยังไง แต่อยากไปใช้สิทธิ์มาก ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์ต่างๆ มีทางออกนะคะ
เลือกสักตั้ง
อย่างที่เราทราบกันแล้วนะคะว่ากกต.ได้กำหนดวันเลือกตั้งทั่วไปแล้วเป็นวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 วันอาทิตย์นะคะ แต่ก็มีคำถามตามมาว่าแล้วถ้าเราไม่ว่างล่ะจะทำยังไง แต่อยากไปใช้สิทธิ์มาก ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์ต่างๆ มีทางออกนะคะ คือเราสามารถไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าก่อนได้ 1 อาทิตย์ ก็คือไปตกวันที่ 7 พฤษภาคมนั่นเอง เป็นวันอาทิตย์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ ต้องมีการลงทะเบียนก่อนการลงทะเบียนสามารถทำได้ตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมถึง 9 เมษายนนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในเขตเลือกตั้ง นอกเขตเลือกตั้ง แล้วก็นอกราชอาณาจักร หรือก็คือต่างประเทศนั่นเองนะคะ แต่ว่าการที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแบบนี้ก็ต้องมีเหตุผลด้วยค่ะ อย่างแรกอย่างเช่น กรณีของคนที่อาศัยอยู่นอกเขตเลือกตั้งที่มีสิทธิ์แบบนี้ได้แน่นอนนะคะ หรืออีกแบบคือสมมติกรณีเราเพิ่งจะย้ายบ้านแล้วบ้านที่เราย้ายมาใหม่เนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านใหม่ได้ไม่ถึง 90 วัน แบบนี้เราไม่สามารถมาเลือกตั้งในเขตทะเบียนบ้านใหม่ได้นะคะ เพราะมันยังไม่ถึง 90 วัน ชื่อของเราสิทธิ์ของเราก็จะไปอยู่ในทะเบียนบ้านเดิม หรือก็คือบ้านเก่าของเรานั่นแหละ แต่ว่าเราเนี่ยมาอยู่บ้านใหม่แล้ว ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องกลับไปเลือกที่เดิมนะคะ เราก็ไปทำเรื่องตรงนี้นี่แหละค่ะ เราก็สามารถที่จะไปเลือกในบ้านใหม่ แต่ว่าเป็นการใช้สิทธิ์นอกเขตเลือกตั้ง ก็คือตามสิทธิ์เดิมที่อยู่เดิมนั่นเองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวเราเนี่ยอยู่ในเขตเลือกตั้งในที่ที่เรามีทะเบียนบ้านนี่แหละ แต่บังเอิญว่าวันเลือกตั้ง เราจำเป็นจะต้องไปทำงานอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะเอาหนังสือเอกสารหลักฐานคำสั่งที่เราต้องไปปฏิบัติงานนอก ทะเบียนบ้านที่เรามีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยค่ะ เอาไปยื่นได้นะคะ สุดท้ายคนอยู่ต่างประเทศก็ไม่ซับซ้อนนะคะ ก็คือเราอยู่ต่างประเทศก็ไปลงทะเบียนแล้วก็ใช้สิทธิ์ในประเทศที่เราอาศัยอยู่นั่นเองนะคะ การลงทะเบียนเนี่ยทำได้หลายวิธีนะคะ จะไปยื่นด้วยตัวเองก็ได้นะคะ ก็จะต้องไปยื่นต่ออำเภอหรือว่าสำนักงานเขต ถ้าใครอยู่ต่างประเทศก็ต้องไปยื่นต่อท่านเอกอัครราชทูต หรือเป็นผู้ที่ท่านเอกอัครราชทูตท่านกำหนดเอาไว้ว่าเป็นคนคนนี้ วิธีการนะคะ นอกเหนือจากไปยื่นด้วยตัวเองแล้วเนี่ยไปรษณีย์ก็ได้นะคะจ่าหน้าซองถึงนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น โดยยึดตามวันประทับตาไปรษณีย์เป็นสำคัญ และเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ แอปพลิเคชันก็ได้ อย่างแอปพลิเคชันของกรมการปกครองก็จะเป็นแอปไทยดีนะคะ สะกด THAI แล้วก็ตัว D แอปของกกต.ก็จะมีชื่อว่า Smart Vote นะคะ มีคำถามอีกว่าแล้วถ้าไปไม่ได้เลย 7 พฤษภาก็ไม่ได้ 14 พฤษภาก็ไม่ได้ทำยังไง ก็มีทางออกอีกเหมือนกันนะคะ ในกรณีที่เราบังเอิญไม่ว่างจริง ๆ ทั้ง 2 วันก็แจ้งได้ค่ะ แจ้งเหตุจำเป็นว่ามันไม่ว่างจริง ๆ ทั้ง 2 วัน เพราะอะไรเหมือนกันนะคะ ไปแจ้งได้ แต่ว่าต้องใช้เอกสารที่มีชื่อว่าสส28 หรือสส28 แจ้งด้วยตัวเองก็ได้ต่อนายอำเภอนะคะ ต่อนายทะเบียนท้องถิ่น หรือไปรษณีย์หรือผ่านทางอินเทอร์เน็ตก็คือเว็บไซต์กกต.ค่ะ
เลือกสักตั้ง